สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามากินข้าวแลงเนาะจ้ะ เมนูกะนี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน <laughs> แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้สดเนาะค่ะ
แกงหน่อไม้ เสือตีนไก่
เสิร์ฟตีนไก่แล้วก็เสิร์ฟเห็ดเข็มทองเนาะค่ะทุกคน ก่อนจะกินแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้า มาจ้ามาแซ่บๆนำกันทุกคนมีโคแมงสอนหน่อยนึงเนาะ แล้วก็มีทอดหมูเนาะ
ทอดชิ้นแห้ง
ทอดหมูแห้งเนาะ เอ็ดเอา
มายับเข้าไปพี่น้อง ไม่สดบ่
แกงหน่อไม้สดทุกคน แม่กินข้าวเจ้าเด้อจ้ะ
บ่มีผักเนาะมื้อนี้ ผักก็ใส่แกงละผักคะ
ผักก็มีแต่ผักเน่า
ใส่ผักเน่าเห็ดเข็ม
อืมผักบงเดี๋ยวลืม
อืม อืม
วันนี้แม่กินข้าวเจ้าหมูนะ หมูแห้งเนาะเอ็ดเอง แกงเสื้อนั้นเลยทุกคน แกงเสื้ออันตีนไก่ วันนี้กินข้าวดึกจังหน่อย เด็กๆก็อยู่ข้างหลัง
แดกพี่เอง
แซ่บโน
ชิ้นแห้งเฮ็ดเองครับพี่น้อง
มันเผื่อเอส
อืม
มันเผื่อเอสเหมาะทุกคนเนาะ เผื่อเอสซีนแห้ง <laughs>
อืม
พอบามเพิ่นเอส นางเอสเป็นเด้อทุกคน นางเอสเป็นเมด
เฮ็ดไว้เนาะครับพี่น้อง เฮ็ดไว้กิน มันเอาไว้เก็บไว้โดนเก็บไปได้โดน
เพราะ
แล้วเราจะกินกัน ไป
ฝากมา
อืมเพื่อสร้างอย่างนี้เออ
กินหรอ
ฮะมาโกนเนี่ย เด็กก็อ้นๆเนอะทุกคน
อืม
อ้นโอ
อร่อย
อ๋อกินหมูเอาตัวเป็นชิ้นนะ มาเด้อทุกคนมาแซ่บๆนำกันเนาะ แม่แกงเสื้อผักเน่าเลยทุกคน แม่มักผักเน่า
โคแมงจีโซนพี่น้องไต่เอาในนา ในในในสวนนั่นแหละไต่เอา
หน่อไม้มันสดเนาะทุกคนมันหวานกรอบ แหนงมัน มีแม่นหน่อทุกคนเป็นแหนง
ปากพ่อเพิ่ม
เหนื่อยก็นอนนะ
ไข่ให้ลูกนะ เอาจานมาเดี๋ยวพ่อไข่ให้
ไม่กินไข่
มากวนจังว่ะ
มาฟิง
อืมไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนแม่เอาให้ กวนกวนทุกคน
ตักเลยในหม้อนะ
อืม
ตักราดเลย
มันเคยออกกล้องยังมีออก
อืม วันนี้ไทยนำหมดไทย
อืมไม่ถ่ายอ่ะไม่ถ่ายแม่มากวน มันยื้อมือกวนอยู่เนาะทุกคน
ก็หนูอยากกิน แต่หนูไม่อยากเข้ากล้อง
ขน้องนะเสียงเสียง อืม คันผู้น้องมีโกนกับผู้เอ้ยโกนเนาะทุกคน ตาแม่บุ๋มบุ๋ม เย็นนอน ตอนแรกว่าเราเอาเด็กนอนซะก่อน <laughs> แล้วจะออกมากี่ข้าว เด็กไม่นอนจ้าเธอ เอาน้ำมาแล้วบอก
อืม
ส่งท้ายอีกจะคำกันเลยจ้ะ
สุดมีส่วนรถ มีส่วนลอยน้ำรถ อืม
พ่อบานเป็นเอาแมงซอนลอยน้ำ ลอยน้ำแกงหน่อไม้เนาะทุกคน
ขาดปัญญาบัน
กำลังแซ่บมาจ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้สำนีก่อนเนาะมันไหลยาวโพด เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ยังมากินต่อนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวพบพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า